สวัสดีค่ะ พี่เพนคีไลวันเนอร์นะคะ ถ้าพี่เพนเป็นน้องโอปอสุจารานะ ถ้าอยากจะได้ตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สอันดับสามของภาษาของประเทศไทยจริงๆ พี่เพนจะเริ่มตอบคำถามเป็นภาษาไทย คำถามก็คือการเป็นผู้นำคุณมีความคิดเห็นยังไง ถ้าเป็นพี่เพนพี่เพนจะตอบว่าคุณถ้าคุณคิดจะมาเป็นผู้นำคุณจะต้องเป็นคนฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณที่ดี สามารถแก้ปัญหาเหตุใจสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆได้ดี แล้วพร้อมจะช่วยเหลือลูกน้องทุกเมื่อ ไม่ว่าไม่คิดว่าจะเป็นคนที่จะเห็นแก่ตัวคิดว่าตัวเองตัวเองสามารถอยู่รอดได้คนเดียว จะต้องนำพาผู้ลูกน้องให้ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองหรือถ้าเป็นผู้นำระดับประเทศก็ควรจะพาลูกน้องคนคนในสังคมระดับประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ควรจะทำให้เราไม่ไม่ไม่ว่าคุณจะเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้อย่างเดียว การเป็นผู้นำก็คือควรจะเป็นคนดีด้วย แล้วก็รักครอบครัวตัวเองด้วย แล้วก็รักลูกน้อง รักคนสังคมในประเทศด้วย ถ้าเป็นพี่เพนอะถ้าพี่เพนจะตอบอย่างนี้นะ ถ้าพี่เพนน้องโอปอ น้องตอบคำถามยูนิเวิร์สผิด แล้วน้องตอบเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าคำถามอันเนี้ยถ้าน้องตอบไปพี่เพนที่พี่เพนให้สคริปต์มา น้องจะได้ตำแหน่งยูนิเวิร์ส เพราะพี่เพนเรียนเศรษฐศาสตร์มาก่อน พี่เพนรู้วิธีการตอบคำถามยูนิเวิร์สไงว่าควรจะตอบคำถามว่ายังไง นะคะ คือเสียใจด้วยนะคะที่ได้รองอันดับสามพี่เพนบอกน้องเตือนแล้วน้องแล้วนะ ว่าถ้าน้องเข้ารอบห้าคนสุดท้ายหรือไม่ว่าใครจะไปชิงมงก็ตามถ้าเป็นสาวไทยให้ใช้ให้ตอบคำถามเป็นภาษาไทย จะเป็นไทยหรืออังกฤษทำคำก็ดีที่สุด ไปคุณไปดูเดนมาร์กเด้เดนมาร์กเขาตอบภาษาประจำชาติเขา เขาเลือกไปดูประเทศอื่นเนี่ยเขาเลือกตอบภาษาประจำชาติเขา นะคะเขาถึงได้ตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สไง เพราะน้องไม่เชื่อพี่เพนไง พี่เพนก็บอกเตือนน้องแล้วว่าถ้าน้องอยากได้มงอ่ะ น้องตอบคำถามผิดการเป็นผู้นำมีความเห็นอกเห็นใจอ่ะ มันไม่เกี่ยว มันต้องตอบแบบพี่เพน มันถึงจะได้มง ถ้าน้องตอบแบบพี่เพนน่ะเหมือนที่พี่เพนบอกบอกน้องว่าพี่เพนเฉลยให้น้องว่าการเป็นผู้นำเป็นยังไงอ่ะ น้องจะได้มงจริงถ้าน้องตอบแบบพี่เพนน่ะ เสียใจด้วยนะคะ น้องโอปอสุจาดา พี่เพนฝากถึงนางงามที่จะไปชิงตำแหน่งมงมิสยูนิเวิร์สด้วยนะคะ ควรถ้าเข้ารอบคนสุดท้ายจริงอ่ะ อยากได้อยากได้มงจริงอ่ะให้ตอบเป็นภาษาไทย หรือไม่ก็ไทยคำอังกฤษคำนะคะ จริงๆนะ การตอบคำถามคำถามภาษาประจำชาติมันจะได้คะแนนคะแนนมากกว่าการตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษ นะคะสวัสดีค่ะ